สิ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อย ต้องการมอบให้ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า ที่มากกว่าความมุ่งมั่นและพัฒนาการให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าการให้บริการ มากกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบ เพราะจิตสำนึกแห่งการอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ ไม่เคยเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เรามองข้าม จึงได้เกิดโครงการสำนักงานสีเขียวหรือ GreenOffice ด้วยความตระหนักเพื่อเพิ่มสภาพแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้น ลดภาวะโลกร้อนที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อย เป็นการไฟฟ้าชั้น 2 ตั้งอยู่เลขที่ 118 ถนนโรจนะ ตำบลลำตาเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีนายสมเจตเพชรน้อยเป็นผู้จัดการ มีพนักงานทั้งสิ้น 74 คน ครอบคลุมการให้บริการพลังงานไฟฟ้าจำนวน 10 ตำบล ผู้ใช้ไฟฟ้ามากกว่า 30,000 ราย รายได้ค่าไฟฟ้าปีละกว่า 1,700 ล้านบาท การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อย ตั้งอยู่บนพื้นที่ 11,700 ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยขอบเขตที่รับรอง 2,925 ตารางเมตร พื้นที่เข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว 7,000 ตารางเมตร พื้นที่ไม่เข้าร่วมโครงการ 4,700 ตารางเมตร มีคำขวัญในการดำเนินการโครงการสำนักงานสีเขียวว่า PEA วังน้อยร่วมใจ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า มุ่งพัฒนาสู่สำนักงานสีเขียว และได้กำหนดนโยบายในการทำกิจกรรมสำนักงานสีเขียวทั้งหมด 7 ข้อ คือ 1. ปฏิบัติตามกฎหมายข้อกำหนดและระเบียบปฏิบัติอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานสีเขียว 2. สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ปลูกจิตสำนึกให้กับบุคคลในองค์กรและประชาชน ให้เกิดความตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม 3. สร้างจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างประหยัดมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด 4. ควบคุมป้องกันลดผลกระทบด้านการใช้ทรัพยากรและของเสีย เพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 5. ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งพื้นที่ภายในและภายนอกให้มีความน่าอยู่เสมอ 6. จัดซื้อจัดจ้างและเลือกใช้บริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 7. ติดตามประเมินผลและประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหาร อย่างน้อยปีละ1ครั้ง หรือตามแผนดำเนินการ หมวดที่ 1 การกำหนดนโยบาย การวางแผนดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ได้ทำการกำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อม แต่งตั้งคณะกรรมการและกำหนดบทบาทหน้าที่ วางแผนการดำเนินกิจกรรม กำหนดตัวชี้วัดด้านการใช้ทรัพยากรของเสียและก๊าซเรือนกระจก รวบรวมข้อมูลประเด็นปัญหา พร้อมทั้งวิเคราะห์หาทางแก้ไข พิจารณารวบรวมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย เพื่อนำไปใช้ภายในองค์กร ตั้งเป้าหมายและเก็บข้อมูลก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมในสำนักงาน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อย ได้จัดตั้งโครงการลดการใช้พลังงานไฟฟ้าลง 10% จากการใช้พลังงานไฟฟ้าของปี 2563 มีการติดตั้งสวิตช์ตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ สวิตช์เปิดปิดแสงสว่างแบบกระตุก จากการทำโครงการดังกล่าวในระยะเวลา 4 เดือน สามารถลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าได้ถึง 24% หมวดที่ 2 การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก มีการกำหนดแผนการฝึกอบรมโดยวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถ ในการถ่ายทอดการดำเนินงานโครงการสำนักงานสีเขียว ที่มีหลักสูตรครอบคลุมเนื้อหาหลักทั้ง 5 หัวข้อจำนวนทั้งสิ้น 4 ครั้ง แต่ละครั้งมีผู้เข้ารับการอบรมมากกว่า 80% ของกลุ่มเป้าหมาย และประเมินผลการอบรมผ่านการทำแบบทดสอบ แต่ละครั้งผ่านการประเมินผล 100% และจะถูกบันทึกประวัติการอบรมลงแบบฟอร์ม 2.1 วงเล็บ 3 ทุกคน การรณรงค์และประชาสัมพันธ์ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและหัวข้อการประชาสัมพันธ์ 9 หัวข้อ พร้อมระบุความถี่ กลุ่มเป้าหมาย มีการรณรงค์สื่อสารประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้แก่พนักงานทุกคน ได้แก่เรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญและการจัดการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ความสะอาดและความเป็นระเบียบ เป้าหมายและมาตรการพลังงานทรัพยากร เป้าหมายและมาตรการจัดการของเสีย ผลการใช้ทรัพยากร พลังงานและของเสีย สินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก๊าซเรือนกระจก มีการกำหนดช่องทางรับข้อเสนอแนะ 4 ช่องทาง พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบได้แก่ กล่องรับความคิดเห็น QR Code กลุ่มไลน์กฟอ.วังน้อย และ Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อย ข้อเสนอแนะที่ได้รับจะดำเนินการรายงานให้ส่วนที่เกี่ยวข้องแก้ไขตามแบบฟอร์ม 2.2 วงเล็บ 2 และจัดทำสรุปรายงานประจำเดือนให้ทุกคนทราบต่อไป หมวดที่ 3 การใช้ทรัพยากรและพลังงาน จากการเก็บข้อมูลในระยะเวลาที่ทำกิจกรรม เปรียบเทียบกับค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นั้น พบว่าการทำกิจกรรมด้านการใช้น้ำประปา ลดลงต่ำกว่าค่าเป้าหมาย 59.72% ผลการดำเนินการด้านการใช้พลังงานไฟฟ้า ลดลงต่ำกว่าค่าเป้าหมาย 20.42% ผลการดำเนินการด้านการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ลดลงต่ำกว่าค่าเป้าหมาย 18.69% ผลการดำเนินการด้านการใช้กระดาษ ลดลงต่ำกว่าค่าเป้าหมาย 1.30% มาตรการการประหยัดน้ำ รณรงค์ใช้น้ำอย่างประหยัด ปิดน้ำทุกครั้งหลังเลิกใช้ มาตรการการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ปิดไฟแสงสว่างในช่วงพักเที่ยง บริเวณที่ไม่ได้ใช้งาน และปิดทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน การปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศาเซลเซียส มาตรการการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง วางแผนการเดินทางก่อนไปปฏิบัติงาน เช่นการใช้ Google Map การบำรุงรักษา ตรวจประเมินสภาพรถก่อนใช้งาน มาตรการการประหยัดกระดาษ การใช้กระดาษ reuse การตรวจสอบรายละเอียดที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องก่อนสั่งพิมพ์ ส่งข้อมูลข่าวสารผ่านระบบคอมพิวเตอร์ และแอปพลิเคชัน Line การประชุมและการจัดนิทรรศการ มีการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ทรัพยากร พลังงาน และลดของเสียที่เกิดขึ้น หมวดที่ 4 การจัดการของเสีย ในการจัดการขยะภายในสำนักงานได้จัดวางถังขยะไว้ด้วยกันทั้งหมด 7 จุด แบ่งขยะออกเป็น ขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะติดเชื้อ กำหนดจุดพักขยะ จุดพักแยกขยะในที่โล่งแจ้งมีหลังคา การกำจัดขยะ ในส่วนของขยะทั่วไปมีการจัดเก็บทุกวัน ขยะอันตรายมีการจัดเก็บทุกวันที่ 1 และ 15 ของเดือน ขยะรีไซเคิลจะทำการแยกขยะเป็นประเภทต่างๆ และขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า ส่วนวัสดุที่นำมาใช้ใหม่ได้ เช่น รีนสายไฟฟ้า ได้นำมาทำเป็นกล่องไม้ใส่เครื่องพิมพ์ เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของหมึกพิมพ์ ขยะเปียกนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ มอบให้แม่บ้านนำไปใช้ใส่ต้นไม้ภายในสำนักงาน ขยะติดเชื้อแยกใส่ถุงสีแดงให้หน่วยงานนำไปกำจัด การกำจัดน้ำเสียได้ติดตั้งถังดักไขมันไว้บริเวณอ่างล้างจานทั้งหมด 3 จุด เพื่อป้องกันการปล่อยน้ำเสียลงท่อระบายน้ำ กำหนดผู้รับผิดชอบ ตักเศษอาหารที่อ่างล้างจานทุกวัน ตักไขมันในถังทุกสัปดาห์ และล้างและทำความสะอาดถังเดือนละ 1 ครั้ง ในพื้นที่ทำกิจกรรมยังมีบ่อบำบัดจำนวน 3 บ่อ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และเติมจุลินทรีย์ลงบ่อบำบัดอย่างน้อย 6 เดือนต่อครั้ง ที่ 5 สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย มีการจัดการอากาศในสำนักงาน ด้วยการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องพิมพ์ จัดการให้มีพื้นที่สูบบุหรี่และพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ มีป้ายรณรงค์ดับเครื่องยนต์เพื่อลดมลพิษทางอากาศ จัดทำกล่องครอบเครื่องพิมพ์และต้นไม้ฟอกอากาศ การควบคุมมลพิษทางเสียงในอาคาร ได้มีประกาศมาตรการควบคุมมลพิษทางเสียง ความน่าอยู่ของสำนักงานมีการปรับปรุงพื้นที่สีเขียว ปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้ เพิ่มสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ การเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน มีแผนซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ หมวดที่ 6 การจัดซื้อและจัดจ้าง มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดทำบัญชีรายชื่อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยค้นหารายการสินค้าจากแหล่งข้อมูลฉลากเขียว สินค้าจากแหล่งข้อมูลฉลากตะกร้าเขียว และขอความร่วมมือในการสั่งซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กับทางร้านค้าใกล้เคียง การจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่มีปริมาณมากกว่าร้อยละ 40 ของปริมาณการสั่งซื้อสินค้าทั้งหมด การจัดจ้าง มีการจัดทำการประเมินด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมในสัญญา และการให้อบรมเกี่ยวกับสำนักงานสีเขียว มีการจัดทำหนังสือขอความร่วมมือและเงื่อนไขในการขอจัดประชุมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม